สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับ วันนี้ผมจะไปเล่นด่าน Valentine Event ในเกม shizu maze กันนะครับ วิธีการไปนะครับ ให้คุณผู้ชมหันเมาส์ไปทางขวาได้เลยครับ ก็จะมีโซนใหม่ ซึ่งอยู่ข้าง Nightmare ครับผม ตำรวจสักครู่ครับ เล่นได้สูงสุด5คนนะ ดูกันเลยนะครับ อันนี้เป็น limited ครับผม ภารกิจก็ให้คุณผู้ชมกำจัดศัตรูที่ชื่อว่าโซเฟียนะครับ เลือดก็จะเยอะอยู่ครับ
Okay.
1,000 แล้วก็เลือดคุณผู้ชม 100 เนาะ ดูกันเลยครับ ช่วงแรก อันดับแรกครับ ให้แก้ไขปริศนากันก่อน ไปทางขวาเลยครับ มาหยิบกุญแจก่อน ปึ๊บ ดูไปเลยก็ได้ครับศัตรูติดบั๊กอยู่ โอ้โอ้โดนซูม หลบได้หลบได้ครับใต้โต๊ะ อู้
Oh no!
อันนี้คือโดนไม่เป็นไรนะครับ ทีเดียวไม่ตาย นำกุญแจที่ได้มานะครับ มาไขตู้นี้แล้วหยิบตุ๊กตาหมี เหมือนเป็นการปลดคำสาปนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะหยิบปืนมายิงศัตรูตัวนี้ได้เลย บรรยากาศเพลงก็น่ากลัวมาก อู้ศัตรูมา หลบก่อน หยิบมันเลยฟรึบ พอแล้วคุณผู้ชมใช้ปืนครับ ด่านจะมืดมาก แต่ถ้าเล่นกันหลายคนก็จะผ่านไวมากครับ เพราะว่าต้องช่วยกันยิงเนาะ ผมจะใช้มุมนี้ละกัน โอเค ยิงเลยครับ ทำไปเรื่อยๆเลยครับ จุดนี้เลย วนลูปไป นัดหนึ่งก็จะมีประมาณ10 นัดครับผม damage ก็จะประมาณ 1-2 ซึ่งต้องใช้เวลาอยู่นะครับในการยิงศัตรูตัวนี้ หลบหลบหลบโว้ ระวัง
First blood.
สามารถพลาดได้ครับด่านนี้ไม่ต้องกลัว ตอนแรกที่ผมเล่นคิดว่าจะเป็น Nightmare ด้วยคือห้ามพลาดเลยครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับ ผมอาจจะเล่นแบบ safe ๆเลยละกัน จุก มา มุมเดิม เพราะตรงนี้ศัตรูติด bug บ่อยครับ จะได้ยิงมันบ่อยๆ โอ้ติดโอ้มองไม่เห็นแป๊บนึง โอเค มาได้แล้วจุด standby อาจจะเป็นทางตรง หลบ รอเลยรอเลย โอเค ทำไปเรื่อยๆครับ step นี้ ยิงเป็นปืนกลเลยนะ อันนี้ผมใช้ขีดเดียวนะครับ เสียงเกมค่อนข้างดังอยู่ วาร์ปวาร์ปวาร์ป เรามันมาก็ได้ นี่จุดเกิดมันแถวนี้ ตอนนี้เหลือ700แล้วมา ไปเรื่อยๆ อันนี้เหมือนเขาทำไว้สำหรับเล่นกันหลายคนนะครับ ช่วยระดมยิง ถ้าคนเดียวก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีเลยทีเดียว600แล้ว600แล้วอุ้ย ยิงไปยิงไป ยิงช่วงล่างเนี่ยนะครับง่ายดี เพราะว่ายิงส่วนไหนมันก็ลดเท่ากัน โอ้ระวังระวัง600แล้ว600แล้ว อย่าให้มันออกอย่าให้มันออก เราไว้ตรงนี้แหละ โอเค step เดิม เหมือนตรงนี้มันจะเป็น safe zone นะครับพอเรามาตรงนี้ปุ๊บศัตรูมันจะหลบทันที มันจะมองไม่เห็นตัวละครคุณผู้ชม มุมเดิมเนี่ยครับ เหลือ500แล้วนะเลือดมัน ถ้าใครชอบสายยิงก็มาเกมนี้ได้เลยครับยิงผีของจริง โอเคเหลือ500แล้วเล็งง่ายครับเล็งง่ายเอาเมาส์เล็งให้โดนตัวศัตรูมัน warp เรามาใหม่ รอบ3โอเค non stop ครับยิงมันต่อเลย อย่าให้มันติด bug อย่าให้มันติด bug มานี่มานี่มานี่ติดแล้ว ขอจุกหน่อย ว้าวโดนไปทีนึง ศัตรูน่าจะติด stun แล้ว โดนไปเรื่อยๆโดนไปเรื่อยๆไม่ต้องให้ศัตรูมันค้าง วิ่งสวนวิ่งสวน stamina เพียงพอฟึบ step จุก นี่ครับหัดจุกได้เลยครับ ใครต้องการที่จะหัดจุกก็มาได้เลยครับแบบนี้ มันสามารถหลบได้ โอเค warp แล้ว ทำ damage ได้เยอะอยู่เพราะว่าถ้า warp มันเป็นการเสียเวลาครับผมเสียงมาละสั่นๆมา ลุยกันต่อวึบ เฮ้ย หนัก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  ยิงเข้าไปยิงเข้าไป จุกว้าวโอ้ยโดนแต่ไม่เป็นไรไม่ได้โดนรัวๆอย่าเพิ่ง warp โอ้กำลังล่อมัน ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วเริ่มมันเหลือ200แล้วครับ อ่ะโอเค จุกว้าว มา อย่าเพิ่งไปตรงนู้นอย่าไปตรงนู้น มานี่ผมอยู่นี่ 180 180ฟึบอู้โดนทีนึง ถ้าวิ่งสวนมันจะเป็นยังไงนะ กระสุนโผล่มาเป็นเข่งครับ รอบนี้ศัตรูบักแปลกๆ ไปลุยหน่อยก็ได้เนาะ แต่ถ้าลุยมันก็มึนมันมองอะไรไม่เห็นเลยครับคุณผู้ชม จุดเกิดมันตรงนี้ นี่ศัตรูติดสตันครับ เกิดแล้ววนลูปเกิดแล้ววนลูป มาว้าว โอ้น่ากลัวอยู่นะหลอนๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มา อ่ะวาร์ปวาร์ปวนอยู่ที่เดิมอ่ะ มา เอ้ยว้าว มันจะตายแล้วครับมันจะตายแล้ว ไม่ต้องบักมาเลย ปุ๊บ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 จุก ได้30 20ปาหน่อยโอ้
Double kill.
ไม่น่าซาเลยมาปิดตอนท้ายเหลือ15ถ้าเป็นหมวดนั้นแม่เสียดายมากเลยนะครับ ปิดบัญชีเอ้ยยา โอ้จะตายอีกรอบไม่ได้น่าเกลียด ปึ๊บโอเคโอ้โห ลงโต๊ะแบบว่า <laughs> พอดีเลยหัวฟาดโต๊ะครับผม คือสนุกสนุกนะครับไม่ซีเรียสเลย มายิงอย่างเดียว เรียบร้อยครับเท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้รับเหรียญแล้วก็ตะเกียงไปใช้กันเลยนะครับ ไม่มีต่อแล้วนะงั้นกลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ ได้มาแล้วนะครับตะเกียงในด่าน Valentine Event ครับลักษณะก็จะเป็นรูปทรงหัวใจเลยครับผม แสงออร่ารอบตัวนั้นเป็นสีแดงและที่ผมชอบนะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์รูปหัวใจครับตรงตะเกียงหัวใจอีกทีหนึ่ง ในด่านนี้นะครับผมได้ข้อมูลมาจากคอมเมนต์เลยนะก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่แนะนำด่านนี้มาด้วย อันนี้เป็นตะเกียงอีเวนต์นะครับแนะนำให้คุณผู้ชมรีบมาเล่นกันก่อนเลยครับผม ก็ไว้รอดูกันต่อในอัปเดตต่อๆไปของเกม shizu maze นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ